โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า อันนี้จะเป็นชุด เซตหม้อคั่วสแตนเลส2ใบครับ เป็นหม้อสำรอง1ใบ หรือว่าเอาไว้สลับคั่วครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งไปกับเครื่อง ใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เดี๋ยวไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่แกะก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ กาวเขาจะเหนียวขึ้น มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้2ระบบ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยนะครับ ปลั๊กตัวนี้เสียบโดยตรงได้เลยกับไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานก็คีบให้ถูกสีถูกขั้ว แล้วก็เสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ จะมีเขียนบอกไว้ แต่ว่าโดยปกติแบตเตอรี่จะมีสีเป็นสัญลักษณ์อยู่แล้ว ใช้แบต 12 โวลต์นะครับ ลูกเล็กหรือลูกใหญ่ใช้ได้หมดขอให้เป็น 12 โวลต์ แต่ว่าแบตเตอรี่ซีเรียสอย่างเดียวคือห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันที เวลาเสียบหรือคีบต้อง เสียบให้ถูก มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้นะครับ ตรงกลางคือ ปิดเคาะมาขวามือตัวนี้เลือกระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดงหมุนไม้ตรงกันไฟแสดงสถานะสีน้ำเงิน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด ถ้าเข้ามาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ กรณีถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ ก็ดึงออกไปเลย แล้วก็เก็บสายเอาไว้สำรอง เราก็โยกมาในส่วนของระบบไฟบ้าน โยกมาขวามือสุดแค่นั้นครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้เป็นระบบไฟห้ามล้างน้ำนะครับ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้1ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อ ถ้าเราไม่ยกก็ไม่หลุดนะครับ เวลาเราจะถอดออกก็คือแค่ยกแล้วก็ดึงออก เวลาล้างหม้อก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ กรณีสกปรกมากๆ สแตนเลสไม่มีปัญหาครับ ขัดได้เลย แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% ครับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ แบบนี้ สำหรับถังใหญ่ก็หน้าตาแบบนี้เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้จะมีบอกนะครับ ว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไง เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดเลย ก่อนใช้งานทุกครั้ง ก้มลงมาดูนิดนึงครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้เห็นไหมครับ ก่อนใช้งานใน1วันก็คือแค่ปรับ ช่องอากาศเปิดให้สุดแค่นี้ แล้วก็ใช้งานได้เลย ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ นี่เดี๋ยวให้ดูว่าถ้ากรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเปลวไฟจะเป็นเปลวไฟลอยๆสีส้มแบบนี้เห็นไหม ปรับให้สุดก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ป๊อปคอร์น ไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟให้แรงเต็มก้นหม้อหรือว่าปรับแรงสุดได้ก็ปรับครับ แต่ไม่ให้ขึ้นอบข้างหม้อแค่นั้นเอง โอเคครับ